เมื่อฉันมีลูก3 คน เลี้ยงดูพวกเขาจนเติบใหญ่ แต่พวกเขากลับไม่เหลียวแลฉันเลย ชีวิตของลุงสอน พ่อที่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อลูก ฉันชื่อลุงสอนชายชราวัย 72 ปีที่เคยภาคภูมิใจในฐานะพ่อคนหนึ่ง ฉันมีลูกชาย3 คน 3 ชีวิตที่ฉันเฝ้าฟูมฟักมาตั้งแต่วันที่พวกเขาลืมตาดูโลก ฉันเลี้ยงพวกเขาด้วยสองมือที่หยาบกร้านด้วยเหงื่อที่ไหลหยดลงพื้นดิน และด้วยหัวใจของคนเป็นพ่อที่ยอมอดเพื่อให้ลูกอิ่ม ยอมเหนื่อยเพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสือ ฉันเคยเชื่อว่าวันหนึ่งเมื่อพวกเขาประสบความสำเร็จพวกเขาจะหันกลับมาดูแลพ่อแก่ๆคนนี้ แต่ฉันคิดผิด ผิดอย่างมหันต์ ตั้งแต่วันที่ฉันได้เป็นพ่อคน ฉันให้คำมั่นกับตัวเองว่าจะดูแลลูกๆของฉันให้ดีที่สุด แม้ฉันจะไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แม้ฉันจะไม่มีสมบัติเงินทองมากมาย แต่ฉันมีสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นคือหัวใจของคนเป็นพ่อ ที่พร้อมจะอุทิศทุกอย่างให้ลูกได้มีอนาคตที่ดี วันแรกที่ได้เป็นพ่อ ฉันจำวันนั้นได้ดี วันที่ภรรยาของฉันให้กำเนิดลูกชายคนแรก ฉันดีใจจนร้องไห้ออกมาเมื่อพยาบาลอุ้มทารกตัวเล็กๆมาให้ฉันดู ฉันแตะมือลูกเบาๆและพูดว่าพ่อสัญญาจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด จากวันนั้นฉันทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ฉันเป็นชาวนาตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อไปดูนา ก้มหน้าก้มตาทำนาแม้แดดจะแผดเผา แม้ฝนจะตกหนักแค่ไหนฉันก็ไม่เคยยอมแพ้ เพราะในใจฉันมีเป้าหมายเดียวนั่นคืออนาคตของลูกๆ ลูกชายคนโตของฉันชื่อ เอก เอกเป็นเด็กฉลาดและมีความมุ่งมั่น ตั้งแต่เด็กเขามักจะขอให้ฉันซื้อหนังสือให้ แม้ฉันจะมีเงินไม่มากแต่ทุกครั้งที่ลูกอยากเรียน ฉันไม่เคยปฏิเสธ ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่งเอกต้องการไปแข่งขันวิชาการที่กรุงเทพ ฉันไม่มีเงินพอจะซื้อตั๋วรถให้เขา ฉันต้องไปยืมเงินจากเพื่อนบ้าน และทำงานรับจ้างเพิ่มเพื่อให้เขาได้ไปตามฝัน เมื่อเขาสอบติดมหาวิทยาลัย ฉันดีใจจนร้องไห้ แม้ค่าเทอมจะสูง แม้ค่าครองชีพในเมืองจะมากฉันก็ยอมขายควายตัวสุดท้าย เพื่อส่งเสียเขาให้เรียนต่อ ฉันบอกตัวเองว่าแค่ลูกได้ดี พ่อก็สุขใจแล้ว ลูกชายคนกลางของฉันชื่อบอย บอยเป็นเด็กที่ชอบคณิตศาสตร์ ฉันจำได้ว่าเวลาที่ฉันคำนวณค่าใช้จ่ายในการทำนา บอยมักจะมานั่งข้างๆ และช่วยฉันคิดเลขอย่างตั้งใจ เขาบอกว่า พ่อครับโตขึ้นผมอยากเป็นวิศวกร จะได้สร้างบ้านให้พ่ออยู่ คำพูดของเขาทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป แม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนฉันก็พร้อมจะผลักดันลูกไปให้ถึงฝั่งฝัน เมื่อตอนบอยสอบติดมหาวิทยาลัยชื่อดัง ฉันดีใจจนลืมความเหนื่อยล้าทั้งหมด ฉันพยายามหางานพิเศษเพิ่มขึ้น ทำงานรับจ้างทุกอย่างที่ทำได้ไม่ว่าจะแบกของ ขุดดินหรือเป็นยาม ฉันไม่สนว่าร่างกายจะเจ็บแค่ไหน ฉันสนใจเพียงแค่ว่า ลูกจะต้องไม่ลำบากเหมือนพ่อ ลูกชายคนเล็กของฉันชื่อ หมอก หมอกเป็นเด็กที่มีจิตใจอ่อนโยน ฉันจำได้ว่าเมื่อตอนเขาอายุ5 ขวบ เขาเห็นฉันป่วยหนักและนอนซมอยู่บนเตียง เขาวิ่งเข้ามาจับมือฉันและพูดว่า พ่อไม่ต้องกลัวนะ โตขึ้นหมอกจะเป็นหมอ จะรักษาพ่อเอง คำพูดนั้นติดอยู่ในใจฉันเสมอ หมอกเป็นเด็กที่เรียนเก่งที่สุดในบรรดาลูกทั้งสาม เขาสอบติดคณะแพทยศาสตร์ ฉันดีใจจนบรรยายเป็นคำพูดไม่ได้ ฉันต้องยืมเงินเพื่อส่งเสียเขาให้เรียนต่อ ฉันใช้แรงกายทำงานหนักขึ้นเป็น2 เท่า เพราะรู้ว่าการเรียนแพทย์ใช้เงินเยอะ ฉันอดมื้อกินมื้อ ยอมให้ตัวเองลำบาก เพื่อให้ลูกชายได้มีอนาคตที่ดี ฉันไม่เคยบ่นไม่เคยเสียใจ เพราะคิดว่า เมื่อลูกๆประสบความสำเร็จ ชีวิตของพวกเขาจะดีขึ้น และพวกเขาจะกลับมาดูแลพ่อคนนี้ในยามแก่เฒ่า หลังจากวันที่ลูกชายทั้งสามเรียนจบ และมีชีวิตที่มั่นคง ฉันก็เริ่มสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลง พวกเขาค่อยๆห่างหายไปทีละน้อย โทรศัพท์ที่เคยดังทุกวันกลายเป็นเดือนละครั้ง และสุดท้ายเป็นปีละครั้ง เอกครูผู้มีเมียเป็นใหญ่ เอกเป็นคนแรกที่แต่งงาน ภรรยาของเขาเป็นครูเหมือนกัน ครอบครัวของเธอมีฐานะดี มีบ้านใหญ่ในตัวเมือง หลังจากแต่งงานได้ไม่นานเอกก็ย้ายไปอยู่กับครอบครัวภรรยา เขาบอกฉันว่าพ่อครับที่นี่สะดวกกว่า ผมจะได้ไปทำงานง่าย ตอนแรกฉันยังไม่คิดอะไร เพราะเข้าใจว่าคนมีครอบครัวต้องมีภาระมากขึ้น แต่สิ่งที่เจ็บปวดคือหลังจากย้ายออกไป เอกแทบไม่เคยกลับมาเยี่ยมฉันเลย ฉันโทรหาเขาหลายครั้ง แต่ได้ยินเสียงเขารีบตอบกลับมาว่า พ่อครับผมกำลังประชุมเดี๋ยวผมโทรกลับ แต่เขาก็ไม่เคยโทรกลับ ครั้งหนึ่งฉันพยายามไปเยี่ยมเขาที่บ้าน แต่ภรรยาของเขาทำท่าทางอึดอัด ฉันจึงอยู่ได้ไม่นาน พอฉันกลับมาฉันได้ยินเสียงเธอบ่นกับเอกว่าพ่อเธอมาอีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่เขาจะเข้าใจว่าเรายุ่ง คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดหัวใจของฉัน ฉันจึงไม่กล้าไปหาลูกอีกเลย บอย วิศวกรที่มีทุกอย่างยกเว้นหัวใจให้พ่อ บอยเป็นลูกที่ฉันภาคภูมิใจที่สุด เขาเป็นคนฉลาดทำงานเก่ง และมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ตอนที่เขาได้งานเป็นวิศวกรในบริษัทใหญ่ เขาดีใจจนร้องไห้ และกอดฉันแน่น พ่อครับผมจะดูแลพ่อให้ดีที่สุด แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ยุ่งกับงานมากขึ้นเรื่อยๆ จากที่เคยโทรหาฉันทุกสัปดาห์ กลายเป็นเดือนละครั้งและสุดท้ายก็หายไปเลย ฉันเคยโทรไปหาเขา แต่เขามักจะตอบว่า พ่อครับผมกำลังประชุมเดี๋ยวโทรกลับนะ แต่เขาไม่เคยโทรกลับเลยฉันรอแล้วรออีก จนในที่สุดฉันก็หยุดโทร เพราะฉันรู้ว่าเขาไม่มีเวลาสำหรับฉันอีกแล้ว
วันหนึ่ง
ฉันเจอข่าวในหนังสือพิมพ์ว่าบอยได้รับรางวัลจากบริษัท ฉันดีใจจนร้องไห้และคิดว่าเขาคงจะโทรมาบอกข่าวดีด้วยตัวเองแต่เปล่าเลย ฉันรอทั้งวันไม่มีแม้แต่ข้อความจากเขา ฉันจึงตัดสินใจโทรไปหาเอง แต่เขากลับพูดเพียงว่าอ้อพ่อเห็นข่าวแล้วเหรอครับขอบคุณนะครับ ผมยุ่งมากเลยไว้คุยกันนะแล้วก็วางสายไป หมอก หมอที่ไม่มีเวลารักษาหัวใจพ่อ ลูกชายคนเล็กของฉันคือคนที่ฉันเคยหวังมากที่สุด หมอกเคยสัญญากับฉันตอนเด็กว่า โตขึ้นผมจะเป็นหมอจะได้รักษาพ่อ ฉันเก็บคำพูดนั้นไว้ในใจเสมอ และหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาจะเป็นคนที่ดูแลฉันในยามแก่ชรา แต่เมื่อเขาเรียนจบและกลายเป็นหมอเต็มตัว ชีวิตของเขาก็เต็มไปด้วยงานโรงพยาบาลและคนไข้มากมาย ฉันภูมิใจในตัวเขามาก แต่สิ่งที่ฉันไม่เคยคิดคือ เขาจะยุ่ง จนไม่มีแม้แต่เวลามาเยี่ยมพ่อของตัวเอง ฉันป่วยหนักในปีนั้น ฉันโทรไปหาหมอกด้วยความหวังว่าเขาจะมาดูแลฉัน แต่คำตอบที่ฉันได้รับคือ พ่อครับผมงานยุ่งมากเลย เดี๋ยวพ่อไปหาหมอแถวบ้านก่อนได้ไหม คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกทิ้ง ฉันป่วยหนักแทบเดินไม่ไหว แต่ต้องเดินไปโรงพยาบาลคนเดียว ไม่มีลูกชายที่เป็นหมออยู่ข้างๆ ทุกเช้าฉันตื่นขึ้นมาในบ้านหลังเล็กๆที่เงียบเหงา เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงนกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ข้างหน้าต่าง บ้านหลังนี้เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของลูกๆ เคยมีเสียงตะโกนของเอกที่วิ่งเล่นกับบอย และเสียงหมอกที่ร้องไห้เมื่อหกล้ม แต่ตอนนี้เหลือเพียงความเงียบงัน ฉันเดินไปที่ครัวหยิบข้าวสารหุงข้าวหม้อเล็กๆ ในอดีตฉันเคยหุงข้าวหม้อใหญ่ๆ พอให้ลูกๆกินจนอิ่ม มีแกงร้อนๆ มีกับข้าวที่ฉันพยายามทำให้ดีที่สุด แต่ตอนนี้ฉันหุงข้าวแค่พอสำหรับตัวเอง บางวันก็เหลือเพราะฉันกินไม่หมด บางวันก็แทบไม่มีแรงหุง ฉันนั่งลงที่โต๊ะไม้เก่าๆที่เป็นรอยแตกร้าว ลูบไปบนโต๊ะ แล้วคิดถึงวันเก่าๆที่ลูกๆเคยนั่งล้อมวงกันกินข้าว หลังจากกินข้าว ฉันออกไปนั่งตรงระเบียงบ้านมองถนนที่ทอดยาวออกไป ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งจะเห็นรถของลูกๆขับมาจอดหน้าบ้าน หวังว่าอาจจะมีเสียงเคาะประตูแล้วได้เห็นหน้าลูกที่ฉันคิดถึงมานาน แต่ทุกวันก็เหมือนเดิม ไม่มีใครมา บางครั้งฉันแอบหวังว่า พวกเขาอาจจะมาเยี่ยมโดยไม่บอกล่วงหน้า บางครั้งฉันเดินออกไปดูที่ประตูหน้าบ้านวันละหลายครั้ง หัวใจเต็มไปด้วยความหวัง แต่สุดท้ายก็ต้องผิดหวัง ฉันเริ่มคุ้นเคยกับความเหงา คุ้นเคยกับเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ คุ้นเคยกับเสียงฝนตกกระทบหลังคา และคุ้นเคยกับเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นอย่างเดียวดาย ฉันมีเพื่อนบ้านสองสามคนที่ยังคอยแวะมาหา บางวันยายสมแม่ม่ายวัย80กว่าปีที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน มักจะเดินถือกับข้าวมาหาลุงสอน วันนี้กินอะไรหรือยัง ฉันยิ้มแล้วตอบไปว่า หุงข้าวไว้แล้ว แต่กับข้าวยังไม่มี ยายสมถอนหายใจแล้วบอกว่า ลูกๆลุงนี่ใจร้ายจริงๆนะ ทิ้งพ่อไว้คนเดียวแบบนี้ ฉันไม่ตอบได้แต่นั่งนิ่งๆ และรับข้าวที่ยายสมเอามาให้กิน ทุกครั้งที่ได้ยินใครพูดถึงลูก ฉันรู้สึกเหมือนมีมีดมากรีดหัวใจ บางครั้งฉันก็คิดว่า บางทีพวกเขาอาจจะมีเหตุผลของเขา บางทีพวกเขาอาจจะยุ่งเกินกว่าจะกลับมาเยี่ยมพ่อ หรือบางทีพวกเขาอาจจะลืมฉันไปแล้วจริงๆ ฉันเคยลองโทรหาลูกชายคนโต เอก ฉันกดเบอร์โทรศัพท์ด้วยมือที่สั่นเทา และรอสายด้วยความหวังเสียงจากปลายสายดังขึ้น สวัสดีครับพ่อมีอะไรหรือเปล่า ฉันยิ้มออกมาทันทีที่ได้ยินเสียงของลูก เอก ลูกสบายดีไหมพ่อคิดถึงลูก แต่คำตอบที่ได้กลับทำให้ฉันใจสลาย พ่อผมกำลังยุ่งอยู่ เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ แล้วสายก็ถูกตัดไป ตั้งแต่นั้นมา โทรศัพท์ของฉันก็ไม่ดังขึ้นอีกเลย วันหนึ่งฉันเริ่มรู้สึกไม่สบาย ปวดหลังจนลุกไม่ขึ้น ตัวร้อนเหมือนไฟ ฉันพยายามลุกขึ้นจากที่นอน แต่ขาก็อ่อนแรงจนแทบทรุดลงไปกับพื้น ฉันเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ และพยายามกดโทรหาลูกชายคนเล็ก หมอก เสียงปลายสายดังขึ้น ฉันดีใจที่เขารับสาย หมอกพ่อป่วยลุกไม่ไหว ฉันพูดด้วยเสียงแผ่วเบา แต่ลูกชายที่ฉันเคยหวังพึ่งพากลับตอบว่า พ่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก่อนได้ไหม ผมอยู่เวรผ่าตัดทั้งวันเลย ฉันเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะตอบกลับไปว่า อืม ไม่เป็นไร ฉันวางสายและมองไปที่โทรศัพท์น้ำตาไหลลงมาเงียบๆ ไม่ใช่เพราะความเจ็บป่วยทางกาย แต่เป็นเพราะหัวใจที่แตกสลายฉันเคยฝันว่าเมื่อลูกเป็นหมอ เขาจะกลับมาดูแลฉันแต่สุดท้าย ฉันก็เป็นแค่คนไข้คนหนึ่งในสายตาของเขา วันเกิดปีนี้ฉันนั่งอยู่คนเดียวที่หน้าบ้าน ฉันเคยหวังว่าลูกๆจะจำได้ เคยหวังว่าจะมีสายโทรศัพท์เข้ามา หรือข้อความอวยพร แต่ทั้งวันก็ไม่มีใครส่งข้อความมาเลย ไม่มีใครจำวันเกิดของฉันได้อีกแล้ว ฉันมองไปที่พระอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้า คิดถึงวันที่ลูกๆเคยร้องเพลงวันเกิดให้ฉัน คิดถึงวันที่เคยมีเค้กก้อนเล็กๆ ที่พวกเขาร่วมกันทำให้ แต่วันนี้ฉันนั่งอยู่คนเดียวท่ามกลางแสงสุดท้ายของวัน ฉันไม่รู้ว่าชีวิตของฉันจะอยู่ได้นานแค่ไหน ไม่รู้ว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้าย แต่ทุกวันที่ฉันยังหายใจอยู่ ฉันก็ยังคงหวัง หวังว่าวันหนึ่งลูกจะกลับมา แม้ว่าในใจลึกๆ ฉันจะรู้ว่ามันอาจจะไม่มีวันนั้นเลยก็ตาม ทุกครั้งที่เห็นครอบครัวอื่นพาพ่อแม่ไปเที่ยวไปกินข้าว ฉันได้แต่ยิ้มบางๆ และบอกกับตัวเองว่า ลูกๆของพ่อคงมีงานยุ่งไม่มีเวลากลับมา ฉันพยายามปลอบตัวเองเสมอ เพราะฉันไม่อยากรู้สึกเจ็บปวดไปมากกว่านี้แล้ว ฉันเคยถามตัวเองว่าฉันเลี้ยงลูกผิดตรงไหน ฉันอุทิศชีวิตทั้งหมดให้พวกเขา แต่สุดท้ายฉันกลับต้องอยู่คนเดียว ฉันไม่เคยต้องการเงินทอง ไม่ต้องการบ้านหลังใหญ่ ไม่ต้องการอะไรเลยนอกจากความรักและความห่วงใยจากลูกๆ บางครั้งฉันคิดว่าถ้าวันหนึ่งฉันจากไป ลูกๆจะเสียใจหรือเปล่า พวกเขาจะกลับมาหาฉันไหม หรือจะมาถึงในวันที่ฉันไม่มีลมหายใจแล้ว แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็ยังรักพวกเขาเสมอ ฉันยังคงเป็นพ่อของพวกเขา แม้พวกเขาจะลืมฉันไปแล้วก็ตาม ฉันหวังว่าสักวันหนึ่ง ก่อนที่ฉันจะหลับตาลงตลอดกาล ฉันจะได้เห็นลูกๆของฉันอีกสักครั้ง และได้ยินคำว่า พ่อ อีกสักครั้ง และได้สัมผัสมือของพวกเขาอีกสักครั้ง เพราะสำหรับฉัน พวกเขายังคงเป็นลูกของฉันเสมอ ไม่ว่าพวกเขาจะจำฉันได้หรือไม่ก็ตาม ฉันเคยเชื่อว่าความรักของพ่อแม่จะถูกตอบแทนเสมอ แต่ฉันเข้าใจแล้วว่าบางครั้งความรักก็ไม่มีหลักประกัน ถึงแม้ลูกๆจะลืมฉัน แต่ฉันไม่เคยลืมพวกเขา ทุกครั้งที่เห็นเด็กน้อยเดินจับมือพ่อ ฉันย้อนคิดถึงวันเก่าๆ วันที่ฉันยังได้อุ้มลูกทั้งสามไว้ในอ้อมแขน หากวันนี้พวกเขาย้อนกลับมาฉันจะบอกเพียงว่า พ่อไม่โกรธเลยพ่อแค่คิดถึง ลูกเอ๋ย วันหนึ่งพ่อแม่จะชราเหมือนฉันในวันนี้ ขอเพียงอย่าลืมท่าน อย่าทอดทิ้งท่านให้อยู่ลำพัง เพราะในวันที่ท่านยังแข็งแรง ท่านเคยอุทิศทุกสิ่งเพื่อพวกเจ้า แต่ในวันที่ท่านอ่อนแอ อย่าปล่อยให้ท่านต้องเฝ้ารอโดยไร้ความหวัง อย่ารอจนวันที่ท่านจากไป แล้วค่อยเสียใจว่ายังไม่ได้ดูแล ลุงสอน ชายชราที่เคยเป็นพ่อและยังคงเป็นพ่อเสมอ ถ้าคุณชอบบทความนี้ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ